สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำ costume ของตัวเองนะคะ อย่างแรกก็ทับทับร่างไปก่อนค่ะ คืนนี้เราปิดไมค์นะ เราก็จะต้องมาอัดในวิดีโอ แล้วเราก็ระบายตัวระบายสีไปนะคะ แยกเลยง layer แล้วก็ไล่สีนิดนึงให้มันพอมีมิติ คือเรากำลังสั่งปากกาอยู่นะคะ แต่ว่าปากกามันมาส่งช้าก็เลยต้องใช้มือไปก่อน เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเกือบเดือนแล้ว ก็ต้องลงหน่อย คือใครจะก๊อปสีก็ก๊อปได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะทำหัวเม่งนะคะ สีขาว โอเค หัวเม่ง น้องน่ารักไหม ระบายคอไปนิดนึง มือด้วย น้องกอดอกนะครับ โอเคค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเป็นแบบ เออ เป็นคู่ เป็นชื่อของเรานะคะ คือใครจะทำตามก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คอสตูมคือเราแต่งเองนะคะ ทำเอง